สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการเล่น Hayate เนาะตามคำขอคนดูเลยนะอ่ามีคนดูมาเม้นขอผมนะ ผมก็เลยมาเล่นให้ อ่า ก็เริ่มจาก rune เลยเนาะเออสำคัญสุดๆ rune ก็ Awake Spirit Dragon Claw ฮะ ท่องไว้ฮะ rune Hayate มี rune นี้ rune เดียวเท่านั้นอย่าเปลี่ยนแปลงยกเว้นฮายาเตะป่าคุณอาจจะไปใส่ Rage แทนหรือ Rampage แทนก็ได้แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมชอบ Rage มากกว่า ถ้าเล่นฮายาเตะป่าก็ไปใส่ Rage แทนนะฮะ เพราะว่ามันตีเร็วมันเกินอ่ะเออใส่ Rage คุ้มกว่านะ เอาคีย์บ่อยๆ โอเค item item ฮายา หลายคนจะหนีไปออกดาบสายฟ้าแต่ผมมองว่า อย่าออกครับ ห้ามออก มัน item กระจอก ฟังไว้ ฟังจากปากนัชชานะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟังจากปากนนท์นะครับ อ่า กระจอก <laughs> item กระจอกห้ามออก ไม่มีตัวไหนเหมาะกับมันทั้งนั้น item ที่กระจอกที่สุดในโลก ปรับมายังไงก็กระจอกอยู่ ที่จริงก่อนปรับอ่ะ มันยังเก่งอยู่ก่อนก่อนปรับ ครั้งก่อนนู้นเลยอ่ะ ที่มันที่มันยังให้ มันให้อะไร มันให้อะไรวะ ให้ base damage อยู่อะแล้วไม่ให้คีย์อะเออก่อนที่มันจะใส่คีย์เข้ามายังเก่งอยู่ แต่พอมันใส่คีย์เข้ามาแล้วปรับ passive ปุ๊บนะกระจอกเลย นั่นแหละ ตามนี้แล้วกัน อ่า มา มากันที่ item ก่อน ผมจะแนะนำว่า รองเท้าตีเร็วเท่านั้น ทารอนเท่านั้น แล้วก็ชิ้นที่สาม ถ้าเกมตามก็อาจจะสลับออกออกขวานหรือว่า Frost Cape มาก่อน ขวานกับ Frost Cape ต่างกันยังไง ง่ายมากครับ มีมีการเวทกับไม่มีการเวทแค่นั้นแหละ เจอเวทมีคิดว่าเจอเวทแล้วมีปัญหาก็ออกขวานมา เจอคิดว่า อ่าเจอเวทแล้วไม่มีปัญหากับชีวิตก็ออก ไอ้ Frost Cape มาจะดีกว่า ผมชอบ Frost Cape มากกว่านะ มัน slow เยอะดีกว่า เออ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะฮะ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น ไอ้ไอ้ไอ้ขวานเนี่ย จะออกขวานหรือ Frost Cape ก็ได้นะ เออ แล้วแต่ แล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่สถานการณ์เกมด้วยว่าเจอเวทหนักแค่ไหน เออ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย อาจจะเป็นก่อเกิดแทนก็ได้ แต่ผมชอบ slow ผมชอบ slow อ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละ ผมก็เลยออก Frost Cape แทน อ่า เพราะว่า damage เราพออยู่แล้ว คือจะออกก่อนออกดาบคีก็ได้อะไรก็ได้นะ เออ คิดว่าเกมนั้นแม่งหนักหนัวหนักหนาสาหัสแบบโอ้โหฝั่ง damage เยอะ โคตรพ่อโคตรแม่เยอะ ก็ออกเป็น ไอ อ่ากอเกิดก็ได้ อ่า ลืมชื่อ <laughs> เรียกประจำแต่ลืม เออ นั่นแหละ ก็ เพราะว่า ที่ไม่แนะแนะนำให้ออกตั้งแต่แรกก็เพราะว่ามัน มันเดี๋ยวนี้ Hayate damage น้อยนะ เพราะงั้นถ้าจะออกของกันอะไรเยอะๆเนี่ย ออกดาบคีเหอะมันมันโดน nerf มาละเออมันโดน nerf เรื่อง damage มาตั้งแต่สองสาม patch ก่อนละเพราะงั้นเราก็ต้องการ damage ให้ทีมเนาะ เออ ก็ออกประมาณนี้จะดีกว่านะครับ อ่า ไอเทมลำดับการออกก็พูดไปแล้วเนาะ ถัดไปจะเป็นพลังแฝง อันนี้ต้องมาเหลากันนิดนึง ที่จริงไม่คิดว่าจะต้องอธิบายนานหรอก เออ แต่ก็แนะนำอยู่แค่สองสายแหละไอสายนี้เซตไว้เฉยๆนะไม่ได้ใช้ โอเค สองสายก็คือสายไอ้ Holy Summoner กับสายผีเสื้อ สองสายนี้ดีทั้งคู่แล้วแต่ชอบ แต่จะนิยมเป็น ไอ้ Holy Summoner มากกว่า เพราะว่า มันเพิ่ม ดี พี เอส ได้มากกว่า ไอ้ไอ้ผีเสื้อเนี่ยมันต้องรอสิบวิไง ช่วยเรื่อง slow ช่วยเรื่องเลือดในการเอาตัวรอด แต่ ดี พี เอส สู้ผีเสื้อไหมไอ้สู้ไอ้ Holy Summoner ไม่ได้ เอาผีเสื้อมาเนี่ย มีเรื่องเลือดช่วยเอาตัวรอด มีเรื่อง slow ช่วยเอาตัวรอดแล้ว เลย เอาเป็น Flicker มาได้ ส่วน Holy Summoner ไม่มีหาอะไรช่วยกูเอาตัวรอดเลย <laughs> ขอโทษที่คำหยาบแต่อันนี้พูดตรงๆ พูดกันตรงๆ ก็คือ แนะนำเป็น Purify จะดีที่สุด แต่ถ้าถนัด Flicker ก็เอา Flicker มา อันนี้คือข้อต่างของสองพลังแฝงนี้ที่จะเหลากัน เออ มีแค่นี้แหละ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันดีทั้งคู่ แต่ใน patch ปัจจุบันเจอ Assassin เอ้ยไม่ใช่เจอ Assassin เจอ Fighter เพราะงั้น ไอเนี่ย ไอ Holy Sum เนี่ย จะดีกว่าเพราะว่าสร้างความเสียหายจริงด้วย แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วย ใน patch ที่แทงแม่งหนา ขอที่ขออนุญาตที่คำหยาบมันเยอะ แต่ขอเป็นกันเองแล้วกันนะ ช่องผมจะเพิ่มความเป็นกันเองขึ้นมาแล้วกันเนาะอืม เพราะว่าหาจุดขายช่องไม่เจออยู่ตอนนี้ <laughs> โอเค ก็นั่นแหละ เรื่องของเปอร์เซ็นต์เลือด เรื่องของ meta tank เรื่องของความเสียหายจริง มันเลยเหมาะกับ meta นี้มากๆ อ่า โอเค อธิบายโดยละเอียดแล้วก็ไปดูในตัวเกมกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะ โอเค เล่น Hayate ก็ไปแท็กกลางก่อนนะครับ จะได้รวยๆนะ อืม ไมโอเขาก็มาแท็กแหละถ้าเป็นงาน นี่นอกจากมาแท็กก็มาต่อยเขาด้วยนะ แต่เหมือนเราจะเจ็บกว่า วิกเตอร์จะไปเวทฟ้าหรือ เขาไม่ได้เริ่มฟ้านี่
Prudence does not mean cowardice.
ผู้เราแพ้ว่ะ ผมต้องกลับบ้านนะ เลือดไม่พอแล้ว ให้แวนเข้ามาสานต่อเอง แผ่นนี้ไม่แนะนำให้แวนป่าเลย มันตีไฟเตอร์ไม่เข้าแน่ๆ
We will take down those at the top.
โอเค ก็ว่าอยู่ตีเลยโตโร่ ลืมตั้งนี่เอง ในช็อตตะกี้น่าจะได้ตีโตโร่อยู่แล้วแม่งบังมิดเลยตัวโคตรใหญ่
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
เดี๋ยวบอกเขาก่อน อืม ฝั่งเราโดนยึดพุ่มตลอดเลย
Been defeated.
จริงผมมีอันติแล้ว ถ้าเขาเข้ามาอีกทีจะเพียวริฟายแล้วอันติเข้าเลย
Bonds created by blood are not easily broken.
โอ้ไม่ได้ว่ะผิดทาง ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ ไอ้ไอ้ลอริออนยังเลือดเต็มอยู่เลย อย่าฟ้า
Silenced.
ป่าอ๋อได้แดงเขาโอเคได้อยู่ ต้องกลับไปฮิวกัน ไม่ไหวเลือดไม่มีให้ตอด คือโดนตอดอีกก็ตายแล้วอะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่แวนเฮ้ยสวย เล่นแวนมันต้องดักๆอย่างนั้นแหละแต่จะดักได้กี่น้ำแค่นั้นแหละ <laughs> late game ดักยากแล้วโดนเขาดักแทน อันนี้ช่วง lane phase ไงยังดักขาไปขากลับเขาได้อยู่นะให้คิดภาพว่าแบบมันเริ่มไม่มีป้อมแล้วอะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ต้องไปดักกันในป่าแล้วฝั่งนั้นดักได้ดีกว่านะเพราะเป็นซิลไง
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
เฮ้ยแวนแวนใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ตัวมึงไม่มี skill หนีอะไรเลย flicker ไม่ได้เอามา ให้ป่าไปนะป่าจะได้ได้ stack โดนป้อมไว้ เกลียดเกลียด Hayate ตรงเนี้ยกระสุนชอบเด้งไปโดน ไม่ได้มีเจตนาจะยิง carry เขาเลยกระสุนเราชอบเด้งไป มันก็ไปลึกเหลือเกินเนาะ ไปลุมกลางดีกว่า อืม เจ็บอยู่เจ็บอยู่ <laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ครึ่งนาทีป้อมจะแตก ไม่แตกคีมน่าจะตายไปตัวสองตัว
Allowed on the battlefield.
ไวโอได้อย่างมากก็ครึ่งหลอดแต่ไม่น่าจะได้แล้วถอยแล้ว ล้านหมดเลยใครล้านหมดเลยวะ ไม่ต้องสนใจหรอก เป็น support จะไปสนใจ โอ้เล่นลิกเตอร์ roam รวยรวยเร็วแม่งเก่งเร็วดีจะตาย ลาลาไปเถอะ ชีวิตจะดีถ้าเล่นซับเอถ้าเล่นลิกเตอร์แล้วรวย ต้นเกมรวยๆเยอะๆค่าง่ายๆ late game มึงสู้ใครเขาไม่ได้ลิกเตอร์เอ้ย โลมันทิ้ง carry
Humility.
ทิ้งผมก็ได้แม่งแบบยืนคนเดียวได้เหรอ คือที่ไม่ได้เอาเคลียร์ creep เร็วมาเพราะว่า
We will take down those at the top.
เพราะว่ามันเสีย stack ไฮยา เดี๋ยวไปดักไวโอก่อน อู้เจอซิลอู้เจอซิลแทนเกือบแล้วกูเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนะตะเกียเกือบแล้ว <laughs> เกือบไปหวานแล้ว
Prudence does not mean
เนี่ยไอ้ stack stamina ไอ้ฮายาเนี่ยมันต้องมันต้องมีไอ้เนี่ย creep ตีอ่ะเออ เราจะได้ได้ stack นะเนี่ยถ้าถ้าเราไม่มี creep ตีเนี่ยมันเป็นมันเป็นเงี้ยมันเป็น <laughs> ไม่ได้ stack อ่ะเออ ก็เลยไม่ไม่ได้เอาพลังแฝงสีขาวมานะเดี๋ยวไม่มี creep ให้เก็บ ไอ้ stamina โอ้แวนลาก creep หมดเลยไม่เป็นไร มันป่าเข้าใจได้ โอ้ยเหี้ยแรง <laughs> ตกใจเลยโคตรแรง เฮ้ยเพื่อนฆ่าได้สวยวะ คือเราต้องรีบย้ายเลนแล้วไง แถมถ้ารีบเดินเรามีสิทธิ์ได้ป้อมกลางด้วยตะกี้นี้ถ้าซิลเขามากันช้ากว่านี้หน่อยนะ โอ้ยเฉียดเดียวมา เห็นแล้วล่ะขึ้นสีแดงอะ แต่มือไม่ทัน ตะกี้เล่นฮายาไปเกมนึงละแต่มันแพ้ไงก็เลย มาลองเล่นดูอีกเกมเผื่อเผื่อชนะจะได้เอาลง ถ้าเกมนี้แพ้อีกก็เอาเอาเกมนั้นลงอ่ะแหละเพราะว่าเกมนั้นได้โชว์มากกว่า เกมนั้นแบกนะฮายา ผมอะแบบ ได้โชว์เยอะด้วยแต่มัน มันแพ้ไงก็เลยไม่ได้เอาลง ลงแพ้คนก็ไม่ดูกันใช่ไหมล่ะรู้ทันโอ้ ดูก็น้อย <laughs> ผมไปดูช่องอื่นแล้วที่เขาเล่นเราแพ้กันอ่ะ
Bonds created by blood must be broken.
มันอยู่ไหนวะเรียวมาโอ้โหเกาะป้อมเลย เกินเล่นเรียวมาเจอฮายาแต่เกาะป้อมขนาดนี้ แวนเขาตีแรงนะสายเวทอ่ะ ตานี้คือแบบเพื่อนเราเล่นเล่นแบบโอ้โหดูดีมาก หรูหรามาก ผิดกับเกมเมื่อกี้ เกมนี้นี่เพื่อนเพื่อนแบกนะเกมตะกี้นี่โอ้โหแบกหลังหักแล้วก็แพ้อยู่ดี ก็เลยไม่เอาลงนะเออ
Mistakes are not allowed on the
ทำไมส่งโตโร่มากันผมตัวเดียวยังไงเขาก็ตาย ตะกี้กด Purify เพราะว่ากันเขาพุ่งสวนแล้วมันไอ้นี่นะ ไอ้ skill ulti ผมจะหาย ก็เลยกดกดไป ได้ค่าชัวร์ๆนะก็เลยกด แถมผมเอา Purify มากันพวก โตโร่กับเรียวม้าสองตัวอยู่แล้วคือเล่นสายเนี้ยมันต้อง Purify นะเพราะว่า โดนขัดแล้วโอกาสตายมันมากกว่าไอ้สายผีเสื้อสายผีเสื้อมันเราได้เลือดเพิ่มใช่ไหมสายนี้คือแบบอืมมันไม่ได้อะไรเลย พวกตัวบางก็ให้แวนเข้าไปนะ พวกตัวหนานี่ก็ ของผมอะ full damage หน้าที่เรา ไวโอเริ่มตีเราไม่เข้าแล้ว เงินเขาน้อย ไม่ถึง เรากดดันตรงนี้อยู่เพื่อนเพื่อนก็ไปเล่นที่อื่นนะแล้วเพื่อนได้ เออ คือแบบทำดีแล้ว ไม่ต้องมาเล่นกับเรา เราเล่นแล้ว เล่นกับเราแล้วเขาไม่ได้ เดี๋ยวป้อมแตกปุ๊บเข้าไปฆ่าไวโอเลย อืม ติดคือ งั้นซิวตายแล้ว อืม ติดคืออีกแล้ว เฮ้ย แวนแวนลึกไปลูก เกินครึ่งหลอดแล้วด้วย เกมนี้ผมก็เล่นแห้งๆนะ
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
เล่น carry มันก็ต้อง safe safe อย่างเงี้ย มือผมไปโดนไอ้ minimap ไว้กัน ไม่ได้โชว์แม่งมีป้อมอยู่ เดี๋ยวนี้ป้อมแรงขึ้นแล้ว ไปกลับไปฟาร์ม เวลาของเรามาถึงแล้วล่ะ
Prudence does not mean cowardice.
อืม ยังไม่ได้ใช้ไอ้นี่เลย ไอ้ แข็ง ยังไม่ได้โดนล้วงหนักๆเลย โอเค เดี๋ยวค่อยตอบเพื่อนนะ เล่นกันเล่นกัน ทีมต้องการเรา โอ้ ไม่เห็นเห็นเห็นทำไมมันขึ้นสีแดงกูรู้ ห้าว ก็หาห้าว
Mistakes.
เดี๋ยวโดนเผาตาย กดแข้งไปก่อน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ด้วย อยากใช้ นี่ได้ช็อตโชว์แล้วหนึ่งช็อต เออ ได้ช็อตโชว์ก่อนจบเว้ย <laughs> ไม่งั้นไม่ได้เล่น คือแบบทั้งเกมเพื่อนเล่นหมดเลย ต้องได้โชว์บ้าง ไม่ได้โชว์เดี๋ยวคนดูด่า จบแล้ว จบเกม เพื่อนเอาไปหมดเลย เพื่อนเอา เอ็ม วี พี เอาแต้มไปหมดเลย จบ ลิกเตอร์ เอ็ม วี พี ลงมาแวน ผมที่เท่าไหร่ไม่รู้ ที่สี่มั้งที่สาม ที่สี่ประมาณนี้ ไม่ได้ทำอะไร <laughs> เออ ที่สี่ว่าแล้ว ประมาณนี้นะ Hayate ก็คือฟาร์มฟาร์มไปทั้งเกมอะเออ เจอไวโอก็จะเล่นติ่มๆหน่อย คือมัน เล่น carry อย่างนี้แหละ เก่ง เก่งกับแท้งนะ คือตัวตัวมันอะที่ติด meta เพราะว่าเก่งกับแท้ง โอเค ผมน่าจะอธิบายไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วแหละจะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะ เออ ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมขอโทษด้วย เออ นั่นแหละ ประมาณนี้นะ Hayate ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลย ก็อยากดูตัวอะไรต่อไป อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ตามคำขอนะ ก็ขอบคุณมากครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อ่า ไปละ บาย